สวัสดีค่ะ ไอนะคะ นิชการสั่งนุชค่ะ ทำงานที่ Little Bangkok ค่ะ ในตำแหน่งเชฟ Commit to ค่ะ เงินเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีสวัสดิการอย่างทำวีซ่าให้ที่พักให้ แล้วก็อาหารให้ค่ะ แล้วก็ยังมีประกันสุขภาพให้ด้วยค่ะ เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เลย แล้วก็มีรถรับส่งให้ฟรีด้วยค่ะ ส่วนตัวนะคะเป็นคนชอบทำอาหารค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากจะมาลองหาประสบการณ์ทำงานที่ต่างประเทศดูอะค่ะ แล้วที่เลือกดูไบนะคะ เพราะว่าดูไบเนี่ยเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยค่ะสำหรับการหางานในดูไบนะคะ ส่วนตัวไอเองเนี่ยไอคิดว่ามันไม่ยากค่ะ เพราะว่ามันมีทั้ง walk in แล้วก็สมัครตามเว็บไซต์นะคะ ส่วนตัวไอที่ได้งานนี้เนี่ยเพราะว่าไอได้ไปสัมภาษณ์งานที่นึง แล้วทีเนี้ยเขาเห็นว่าตัวไอเป็นคนไทยเขาก็เลยให้โอกาสในการไปสัมภาษณ์งานที่ร้านนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นร้านอาหารไทยที่ดูไบค่ะ เรียนภาษาอังกฤษและทำงานที่ดูไบ